ก็กล่าวสวัสดีกันท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะวันนี้พบกับกับอีเวนต์ใหม่นะฮะ ประจำวันที่ วันที่ ยี่สิบหก เดือนมกรานะฮะ ก็เป็น เอ้ยสองพันสิบเจ็ดนะฮะ ก็เป็น ประจำวันนี้นะฮะ ก็เป็นตัวละครใหม่นะฮะ ที่เอ่อ เซิร์ฟอื่นอยากอาจอาจยังไม่มีนะฮะ หรือมีแล้วอาจไม่แน่ใจนะฮะ ก็คือเทพโอดีนนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปในตัวเกมกันเลยเนาะ ขอเปิดเสียงแป๊บนึง โอ้โหแม่ง เปิดผิดอะ ก็ เป็นอีเวนต์ประจำวันที่ ก็วันนี้นะฮะ ก็ขออภัยทางท่านผู้ชมกันด้วยนะ เพราะว่าเพจผมก็อาจจะมีน้อยนะฮะ ก็มีประมาณสามร้อยกว่าๆนะฮะ ก่อนกำลังมานี่ผมก็สุ่ม สุ่มจากหนึ่งร้อยเพชรนะฮะ โอ้แบตเหลือสี่ ครับผม เดี๋ยวเราก็มาสุ่มกันสักนิดละฮะ ก็มีโอกาสติดสองตัวนะฮะ เจ้าแห่งสายลมละลาย อือหือดาร์กมาฮิโร่ จิ้งจอกสาว ดาร์กมาฮิโร่กับเทพโอดิน สายลมละลายทั้งนั้น โอ้โห มึงเอาอะไรมากูเนี่ย
อย่ามาบวชมาได้มาม่า
โอ้โห
โอ้สิบคีตันตาผมรุ้นมั่งโอ้โหสิบคีตัน
ก็ได้ทุนคืนอยู่
โอ้ตาผมรุ้นนะรอบนี้
โอ้ยพลาดแล้วพลาดแล้ว
ตาผมรุ้นนะรอบนี้
มึงก็ได้มาม่าอยู่ดี
<laughs> แต่
เอ่อ กล่องนี้ หนึ่งร้อยสิบเก้าฮะแกะกล่องบ้างกล่องสองฮะ ไอ้นี้เอาอีก เหลือกี่เท่าไหร่เนี่ย สุ่มไปหนึ่งร้อยอีกแล้ว การันตี
การตีลูกบาศก์ทอง
การันตี เงินหนึ่งหมื่น เปิดมาม่าสัก เปิดมาม่าดูเผื่อได้การ์ด <laughs> เปิดพรีเมียมหนึ่งฮะ จัวโอ้โห ไม่ได้อะไรเลยนะจ๊ะ โอ้โห การ์ดกิจกรรมไม่มีเลยนะจ๊ะ ไม่เห็น เอ่อ วันวันพฤหัสก็เป็นวัน นี้แหละ ลูกบากิต้า ที่เป็นโอดิน ครับผม เรียบร้อย เหมาคนเดียวเลย เออ เมื่ออัพเต็มใช่ปะ ก็ได้ลูกบาศก์ของ ลูกบาศก์ของขวัญลึกลับ ของโอดีน skill ก็คือ โอ้โห ความสามารถขัง ความสามารถขัง ตามราคารับตรุษจีน เอ้า อีเวนต์ตรุษจีนวะ ตรุษจีน ตรุษจีน ลงลองส่งใบ cover ให้คนนี้ดูดิ เดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม เท่าที่ทราบทราบเท่าเท่าที่ทราบมานะ อืม ส่งใบ cover นี่ตรงได้ตรงนี้เหรอ ไม่ขึ้น อืม เอาละครับ ก็มาดูความสามารถกันเลยนะจ๊ะ นี่รับเทพโอดีน จี้ติดตัว จี้ติดตัวก็คือ เมื่อฝ่าย เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตก มาตกพื้นที่เดียวกันกับฉันโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กักขัง
ความสามารถคู่มือเพชรจ้า
บังคับย้าย ย้ายไปยังแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของฉันนะครับ เอาง่ายก็คือเอ่อ ความสามารถ คู่มือคู่มือใครที่ผิดพลาดนั่นแหละครับ ก็ skill ติดตัวก็คือเมื่อ ตกยังแลนด์มาร์คของฉัน เมื่อ เมื่อตก ยังแลนด์มาร์คของฉัน เฮ้ย ขอโทษ ขออภัยนะครับ เมื่อตกยังแลนด์มาร์คของฉันโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ จับ จับฝ่ายตรงข้ามที่เดินผ่าน เอฟเฟกต์ป้องกันไม่มีผล โอ้โห เอาง่ายครับ มันก็คือ สายบินนี่ตายแน่นอนฮะ อันกันหยายขี้เลยทีเดียวเนี่ยจ๊ะ อืม เดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์อีเวนต์การเล่นดีกว่า ก็ คิดตัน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 คิดคิดคิดโอ้ เล่นครบห้าตาได้ลูกบาศก์คิดตัน ฮะ ที่มันนี้ด้วย เอาละแล้วก็มาความมันในการสุ่ม ประกายผลึก
แต่มาคนเดียวเหรอข้ามันมั่ง
ง งง
เอาไปกินโอ้โหสิบคิดตัน โอ้โหพรีเมียมหนึ่งโอ้โหแพ็กการ์ดธรรมดา โอ้เดี๋ยวมัน มีมิกกี้เหรอโอ้โหเพื่อน เจ็ดร้อยฮะโอ้โหธรรมดามากเจ็ดร้อยเนี่ย สิบเพชรอืมนำลูกบาศก์ทองไป
อ้าวทำไมมาได้น้อยจังวะ
มันพูดยากดิ สามสิบคิดตัน
สามสิบเพชร
สิบคิดตัน
โอ้โหสุ่มไปหมด
พรีเมียม มาม่า
เดี๋ยวไปดูดิ
ยี่สิบคิดตัน โอ้โหเพื่อนอีเวนต์นี่สูงจังมาก ยอมละ
สุ่มของได้หอยแตก
เออเพชรหมดแล้วเย่ ได้มาแปดร้อยสามสิบคิดตันอือหือคุ้มมาก
มันจะมีการ์ดเยอะเพราะอีเวนต์นี่แหละครับเนี่ย <laughs> โอ้โหแม่ง ขอเถอะ ขอเถอะ โอ้โห มาออกมาออกในกองสำคัญโอ้แม่งเทพโอดิน เดี๋ยวกล่องแรกกล่องแรกเผื่อมึงลงดีอะ ดราม่า เทพโอดิน ออกแต่กล่องแรกผมสุ่มแต่กล่องแรกนี่แหละ มันออกแต่กล่องแรก อ่าย้ายมากล่องนี้บ้าง แล้วขายก็เอา ปากกายผลึก อ๋อ
โอ้เฮียฉันจะต้องนั่ง
เทพโอดิน มันยินหนีไปไหนวะเนี่ยโอ้เพชรหมดเลย
มาโอ้ มาม่าพ่อมันดี
เพชรเยอะๆไปหมดเลยฮะ
อีวันนี้มีเพชรยังไงก็ไม่พออีเวนต์อย่างนี้ มาม่าเป็นกือ สร้างมันที่อะไรของมันนะไม่รับประกันเลยนะมาม่า
ไปกล่องเอหมดดีกว่ามัน
โอ้ชักหงุดหงิดนะเนี่ยมาม่า
โอ้ไอ้ให้ตายเถอะ
ผมไม่คิดว่าจะได้อะไรของ
มีแบบนี้ด้วย ได้มาเจอไม่ก็ฝันในตำนาน ใครที่ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ใครได้แบบนี้ อืม อืม
อื้อหือมากับมาม่าแล้วเนี่ยโอ้ย มาก็ได้ แคนซิงครับมาม่ามาม่าเหรอ
รวมไม่มีนะครับผม
มาม่าเหรอ โอ้เมื่อกี้มาม่าแล้วกูจะได้เอมานิดหน่อยอ้าวเป็นพลากาศ เป็นเรื่อง
เดี๋ยวเราไปดูในคิตตันกันดีกว่าฮะ ก็มีเทพโอดินให้ขาย
ซูมเกมมิ่ง
งูงูงู
ซูมเกมมิ่ง เขาสตรีมอยู่โรงเรียนนะฮะมันเลยเป็นเหตุการณ์แบบนี้
ก็มีเทพโอดินให้ขายนะครับ ราคาคิตตันก็
ถูกๆไหมฮะ
สองหมื่นห้าฮะ โอ้โห
ราคาเท่ากันเลยกับมาฮิโร่
ดาร์กจิ้งจอกจิ้งจอกสาวมาฮิโร่ เดี๋ยวจะบอกเลยสามหมื่นห้าเหมือนกันฮะ คีโอพาตาก็ลดลงฮะ หมื่นห้าฮะ ทีพีสก็หมื่นห้า อ้าว ขออภัยนะครับ ก็ฮาโลวีนก็หมื่นห้า อีกอันฮาโลวีนก็หมื่นห้าไซคีก็หมื่นห้าโอะฮะ มีไซคีให้ขายด้วย ช่างมันเถอะ กูได้ละโคอี้มีให้ขายก็หมื่นห้า ทาทีน่าก็ เจ็ดพัน จิโร่ชุดว่ายน้ำก็เจ็ดพัน
สปีดเลยเพื่อน
ยุนอาชุดว่ายน้ำก็เจ็ดพัน
โอ้ยเหี้ย
คอสแตนดินก็เจ็ดพัน
เออเลิกอีเวนต์นี้
ก็ ลดลง เหมือนเดิมนะฮะ ได้มาด้านๆก็ ตามใจฮะ เดี๋ยวเรามาส่งใบ cover กันดีกว่าฮะ ว่ามันจะได้ไหม ก็เพื่อนบัก เพื่อนบักมันก็บัก อุ้ยแบตจะหมดละ เดี๋ยวเรามาส่งกุญแจหนึ่งครั้งนะ สาธุ กล่องแรกใช่ไหม โอ้โห แม่งเทพโอดินอยู่กลางแม่กูเอาเลย น่าจะเอาอะกล่องกลางอะ อ่าหนึ่งครั้งเอา กลางเอา มันยังไม่คืนๆอยู่เลยเนี่ยอ่ากลาง สัตว์ อ่ะคืนคืนมายี่สิบเพชรเอา แปดศูนย์ ก็ ก็ตามนี้นะครับผม อีเวนต์ก็มีการนี้แหละฮะ ใครที่ ใครที่ได้หรือไม่ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ สำหรับผมก็ มีเพียงเท่านี้นะฮะ ผม ผมฟาสบุ๊กปาโลทีวีเกมเมอร์ ก็ต้องมีเพียงเท่านี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ขอโชคดีให้กันได้